ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการ สพม.กท1ครูสอนดี วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีนวัตกรรม รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมค้นหา ครูจากสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต1เพื่อนำเสนอวิถีชีวิต วิธีการ เทคนิค นวัตกรรมสำหรับการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การค้นหาแรงบันดาลใจ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์การจัดการเรียนรู้ของครูในสังกัดสพมกท1และนี่คือรายการสพมกท1ค้นหาครูสอนดี วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีนวัตกรรมครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนทวีธาภิเศกครับ ครูสอนดีของเราในวันนี้จะเป็นใคร เราไปรับชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับครูสอนดีวิถีใหม่วิถีคุณภาพวิถีนวัตกรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับแนะนำตัวนิดนึงครับเริ่มจากท่านแรกเลยครับผม
ครับผมคุณครูอนุสิทธิ์มูลประมุขครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะครับสอนในรายวิชาดนตรีไทยครับ
ครับผมครูกิติกรพนัสนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับสอนรายวิชานาฏศิลป์ไทยครับ
ครับผมคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยช่วยเล่าความเป็นมาก่อนที่จะเป็นคุณครูในทุกวันนี้ให้ผมฟังนิดนึงครับ
เราเนี่ย น่าจะมีบทบาทในการคิดในการสร้างเด็กขึ้นมามากกว่านี้นะครับก็เลยมีโอกาสได้สอบเป็นข้าราชการครูก็เลยได้มาอยู่โรงเรียนทวีธาภิเษก
ของผมนี่โชคดีอย่างนึงครับพอเรียนจบปุ๊บก็ ได้คุณครูปาใสครับคุณครูปาใสอยู่ดีก็เป็นคนดึงผมเข้ามาเป็นอัตราจ้างที่โรงเรียนทวีธาภิเศกครับแล้วก็ สอบบรรจุได้นะครับก็เลือกที่โรงเรียนทวีธาภิเศกครับก็ความใฝ่ฝันก็อยากเป็นครูตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับก็อยากจะสร้างเด็กนะครับเพราะว่าเป็นลูกศิษย์มาก่อนนะครับเห็นคุณครูเขาถ่ายทอดให้เราเราก็อยากเป็นครูเหมือนคุณครูต้นแบบของเราแล้วเราก็อยากจะถ่ายทอดแบบที่เราได้เรียนรู้มาถ่ายทอดให้กับนักเรียนครับ
และนั่นก็เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยากเป็นคุณครูเหมือนกันแล้วของคุณครูล่ะครับ
มีความรู้สึกว่าแรงบันดาลใจเนี่ยอยากจะ ถ่ายทอดอยากจะสืบสานอยากจะให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักศิลปะประจำชาติของไทยเราเนี่ยว่ามันทรงคุณค่าแค่ไหนนะครับ
แล้วในการจัดการเรียนรู้ของอาจารย์เนี่ยมีวิธีการอะไรยังไงไหมที่จะได้สอดคล้องกับเด็กตรงนี้ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการเรียนออนไลน์มานะครับมีเรื่องของการเรียน onsite นะครับทีนี้สิ่งสำคัญเลยในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยนะครับคือสื่อหรือนวัตกรรมนะครับเราต้องมองด้วยว่าเราสอนเด็กระดับชั้นไหนอย่างผมเนี่ยสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1สื่อตรงเนี้ยให้เหมาะกับวัยเขาให้เขาดูแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเรียนนะฉันชอบให้มันทันสมัยให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องเหมาะกับวัยของเขาครับ
ของผมก็คล้ายๆกับอาจารย์กิติกรนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็จะมีเรื่องของพวกแอปพลิเคชันที่มันทันสมัยขึ้นมาในระบบของสมาร์ทโฟนเข้ามาช่วยการโหลด metronome เข้ามานะครับเพื่อการเรียนการสอนสำหรับดนตรีไทยนะครับก็จะมีเรื่องของการ tuning นะครับนำเข้ามาใส่ในระบบของการเรียนการสอนด้วยนะครับเขาอาจจะไม่ได้ชอบบรรเลงอย่างเดียวบางคนเนี่ยเผื่อจบไปแล้วปุ๊บเขาอาจจะชอบถึงด้านการซ่อมหรือการผลิตเครื่องดนตรีนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเหมือนขั้นพื้นฐานในการที่จะไปต่อยอดได้ครับ
เราไปรับชมตัวอย่างการจัดการเรียนรู้การฝึกปฏิบัติบรรเลงดนตรีไทยของครูอนุสิทธิ์ มูลประมุขและการแสดงโขนของครูกิติกร พนัสกันเถอะครับ การจัดการเรียนรู้การฝึกปฏิบัติบรรเลงดนตรีไทย 1. นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีตามความสนใจ ปรับระดับเสียงของเครื่องดนตรี ทบทวนจังหวะ ทำนองและฝึกสมาธิก่อนฝึกปฏิบัติ 2. นักเรียนฝึกปฏิบัติบรรเลงดนตรีไทยร่วมกับการใช้แอปพลิเคชันประกอบจังหวะ โดยครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ช่วยให้คำแนะนำนักเรียน 3. นักเรียนสะท้อนความรู้สึกหลังจากการจัดการเรียนรู้
สำหรับในรายวิชาดนตรีไทยนะครับเบื้องต้นในการฝึกดนตรีนะครับเราก็จะเริ่มจากการกอมะพร้าวก่อนนะครับ และหลังจากนั้นนะครับพอได้ทักษะแล้วนะครับเราก็จะมาเข้าสู่ของการกระบวนเข้าเครื่องดนตรีครับ จากการฝึกในเบื้องต้นเมื่อกี้นี้นะครับเราก็เข้าสู่การรวมวงนะครับ
การจัดการเรียนรู้การฝึกปฏิบัติการแสดงโขน 1. นักเรียนทบทวนท่าพื้นฐานของการแสดงโขน 2. นักเรียนฝึกปฏิบัติตามท่าพื้นฐานของการแสดงโขนประกอบจังหวะ โดยครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ ช่วยให้คำแนะนำนักเรียน 3. นักเรียนสะท้อนความรู้สึกหลังจากการจัดการเรียนรู้
สวัสดีครับ ในการแสดงโขนท่าฝึกหัดเบื้องต้นมีอยู่ 3 ท่าด้วยกัน คือท่าที่ 1 ท่าตบเข่า การตบเข่าช่วยในเรื่องของการรู้จักจังหวะ การให้รู้จักว่าจังหวะนี้เป็นอย่างไรอย่างไร ท่าที่ 2 การถองสะเอว การถองสะเอวช่วยเรื่องของการใช้ลำตัว การยักคอ ท่าที่ 3 การเต้นเสา การเต้นเสาช่วยให้เรื่องของกำลังขา มีขาที่แข็งแรง ต่อไปการเรียนการฝึกของโขนจะเสนอรูปแบบเป็นชุดเป็นตอน คือตอนนางลอยดังนี้ครับ
พายพันจึงดำดับตรัสส่วนอา งชา มงจากพระ พลาเอ่ยพาย พัน พร้อมพวก กระบี่ นี่นั้น จรจรันไป ยังฝั่งนาที พร้อมพวกกระบี่เอ่ยนี่นั้น จรจรันไป ยังฝั่งนาที โอ เฮ
เ
การฝึกหัดการแสดงโขน จะต้องใช้ความเข้มแข็งและแข็งแรงและความอดทนเป็นหลัก เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยได้ ต้องมีความรักและความศรัทธา ขอบคุณครับ
หลังจากที่เราได้รู้จักรับชมวิถีชีวิตและการจัดการเรียนรู้ของครูกิติกรพนัสและครูอนุสิษฐ์มูลประมุขกันแล้ว เราไปรับฟังมุมมองของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครูและนักเรียนที่มีต่อครูทั้งสองท่านกันเถอะครับ
โครงการของสพม.1 นั้นที่ได้ค้นหาครูสอนดี ตามโครงการของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตนั้น ก็ ในโรงเรียนของเรานั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ ท่านก็ได้ค้นหาด้วยวิธีการของท่านในรูปแบบที่ การได้ยอมรับจากความน่าเชื่อถือ วันนี้มีสองท่านครับก็คือมี คุณครูนุสิทธิ์นะแล้วก็คุณครูกิติกร ซึ่งเป็นคุณครูที่ต้องยอมรับว่าเป็นครูที่ได้สั่งสม คุณงามความดีได้สั่งสมสิ่งที่ เป็นทักษะ ที่ได้ร่ำเรียนมาสู่นักเรียนอย่างแท้จริง
ครับทั้งครูกิติกรและครูนุสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะครับ ทั้งโขนของทีวีทาและดนตรีไทยทีวีทาซึ่งมีชื่อเสียงมายาวนาน และคุณครูก็อยู่กับโรงเรียนมายาวนานมาก และสร้างให้โรงเรียนเนี่ยเด่นดังในด้านเหล่านี้ครับ
ถือเป็นความประทับใจนะครับ เพราะว่าคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถที่จะพัฒนาให้ ลูกๆชาวทวีทานะครับ สามารถที่จะออกไปสู่สายตาของประชาคมโลกได้ครับผม
คุณครูกิติกรและคุณครูอนุสิทธิ์นะคะ เป็นคุณครูที่มีความทุ่มเทนะคะในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนะคะ มุ่งเน้นทักษะให้นักเรียนมีความกล้าแสดงออกนะคะ แสดงศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเต็มที่นะคะ
คุณครูสองท่านเนี่ยค่ะเขาจะมีการพัฒนาการเรียนรู้มีการสร้างสื่อนวัตกรรมต่างๆนะคะเพื่อให้ เด็กเกิดการรู้ใหม่ๆ
ทั้งสองท่านเนี่ยมีความรู้ความสามารถขั้นเชี่ยวชาญเลยแหละ มีความรับผิดชอบ ทุ่มเทสอนได้ดีครับ
อาจารย์อนุสิทธิ์มูลมุกมาเรียนตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ป .4 นะน่าจะได้เพราะว่าที่นี่รับเด็กป .3 ป .4 แล้วก็เรียนตั้งแต่แรกเหมือนเรียนตั้งแต่ปูพื้นฐานรากฐานเพื่อเอาเด็กพวกนี้ออกงานได้มีรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว ส่วนจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่เด็กอะว่าจะตั้งใจฝึกฝนขนาดไหนแต่ลูกมาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
เป็นเหมือนพ่อครับ เพราะว่าครูคนนี้ก็คือเหมือนเป็นพ่ออีกคนนึงเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเขาสอนเรามาตั้งแต่เด็กนะครับ ถ้านับตอนนี้ก็ครึ่งหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับ
ตอนนั้นมีงานที่ สวนสยาม และทีนี้ ทุกคนได้เล่นน้ำยกเว้นผม และอาจารย์ก็อุตส่าห์เสียค่า 150 บาท เพื่อผมได้เล่น 5 นาที
สุดยอดมากครับ ก็เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจให้เราดำเนินชีวิตต่อในสายทางของนาฏศิลป์ครับ
คุณครูนุสอนดีครับคุณนุมีความเป็นกันเองครับ แล้วก็ใจดีครับทำให้เวลาช่วงซ้อมไม่มีความรู้สึกกดดันเลยครับ
คุณครูก็เป็นคนดีครับผมใจดีกับเด็กมากครับไม่ดุไม่ด่าเลยครับผมก็เวลาสอนก็สอนสนุกครับผมไม่กดดันเลยครับ
คุณครูนุเป็นคุณครูที่เป็นมากกว่าคุณครูครับเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่คอยสอนทั้งในห้องเรียนสอนทั้งหลังเลิกเรียนแล้วก็ในชีวิตประจำวันด้วยครับ
หลังจากที่เราได้รับทราบมุมมองส่วนหนึ่งของผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครูและนักเรียนที่มีต่อครูกิติกร พนัสและครูอนุสิษฐ์ มูลประมุขกันแล้ว เราไปรับฟังมุมมองของดร.นิยม ไผ่โสภา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ที่มีโอกาสได้ไปเยี่ยมบ้านและรับชมการจัดการเรียนรู้ของครูทั้งสองท่านกันเถอะครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1นะครับดร.นิยมไผ่โสภาครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นะครับที่ท่านได้ชมการจัดการเรียนการสอนของคุณครูทั้งสองท่านไปเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้เราได้ตระหนักถึงการพัฒนานักเรียนให้เต็มตามศักยภาพและความสนใจของผู้เรียนนะ เป็นหน้าที่ของครูที่ต้องสังเกตสัมภาษณ์และค้นหาความสามารถความสนใจของผู้เรียน เช่นเดียวกับที่นี่โรงเรียนทวีธาภิเศก ที่มีชุมนุม ฝึกให้นักเรียน เล่นโขนและดนตรีไทย กิจกรรมตรงนี้จะทำให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่นความเสียสละของคุณครูที่ทุ่มเทพัฒนาความสามารถของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญของคุณครูในยุคปัจจุบันที่ต้องยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ยึดตัวตนความสามารถของนักเรียนนักเรียนชอบด้านไหนเก่งด้านไหน เรามีหน้าที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เติมเต็มตามสิ่งที่เขามีตามความต้องการของผู้เรียน เพื่อให้สามารถนำไปสู่การประกอบอาชีพซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ ความสามารถของผู้เรียนนั้นมีหลายอย่างเราสามารถนำไปบูรณาการได้อย่างหลากหลายและหลายวิชาไม่จำเป็นต้องเรียนทฤษฎีอย่างเดียวแต่ต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริงประเมินผลอย่างหลากหลาย อย่างเกียรติบัตรหรือการที่นักเรียนได้ไปแสดงในเวทีหรืองานต่างๆก็สามารถนำมาใช้ประเมินผลความสำเร็จที่เกิดกับผู้เรียนได้ซึ่งทางโรงเรียนสามารถดำเนินการได้จริงและสมควรเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องเข้ามาเยี่ยมชมส่งเสริมและก็ให้กำลังใจคุณครูถึงที่ก็อยากให้กำลังใจคุณครูทั้งสองท่านนะครับสิ่งที่ท่านทำนั้นฝ่ายบริหารไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานสนับสนุนได้มองเห็นถึงศักยภาพ เห็นความตั้งใจของครูทั้งสองท่าน เราก็พยายามให้ขวัญกำลังใจในหลายๆด้านไม่จำเป็นต้องนำผลงานส่งเข้ามาประกวด แต่เรารู้จากสังคมจากเพื่อนร่วมงานจากผู้บริหาร แล้วเราจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเพื่อให้คุณครูได้คิดต่อนอกจากการสอนให้นักเรียนเติมเต็มศักยภาพแล้ว ให้ผู้เรียนได้ต่อยอดต่อไปว่าจะทำอะไรนอกเหนือจากการแสดงอาจจะทำแอปพลิเคชัน ซ่อมเครื่องดนตรีต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคต ต้องขอชื่นชมครูทั้งสองท่านที่มีจิตวิญญาณงดงามความเป็นครูและขอให้มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนต่อไป
ขอบคุณครับ
และนี่คือครูกิติกร พนัสและครูอนุสิทธิ์ มูลประมุข ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนทวีธาภิเศก ตามโครงการ สพม.กท.1 ครูสอนดี วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ วิถีนวัตกรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต 1 ขอเป็นกำลังใจให้กับครูทุกคนได้ทำหน้าที่เพื่อพัฒนาคุณภาพของนักเรียน เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคตต่อไป แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ